กำนันผู้ใหญ่บ้านด้วย ถ้าใครปล่อยปละละเลย ผมเล่นงานด้วยบอกไว้ก่อน แต่เพียงแต่ว่า ทำอย่างไรมันถึงจะ สำเร็จลุล่วงไปอย่างราบรื่นและไม่
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ท่านนะ วางกฎวางระเบียบวางขั้นตอนให้มันชัดเจนแล้วก็ทำการขออนุญาตดูดทรายต้องใช้เวลาเป็นปีว่ามันจึงออกใบอนุญาตได้ กระบวนการถึงจะอนุญาตได้พรบมันมีห่วงเวลาที่จะต้องดำเนินการต้องเร่งดำเนินการ บ่นให้จังหวัดฟังด้วย ก่อนแต่ว่า ถ้ากระบวนการตามขั้นตอนที่เราวางกันไว้ดีๆแล้วส่งกลับ การลงไปตรวจไปอะไรต่างๆมันไม่ความว่าจะไปวันนี้ ผู้ประกอบการยังบอกว่าไม่พร้อม ต้องรอให้ท่านพร้อมก่อน ราชการเขาก็ทำมีงานอื่นที่เขาจะต้องทำไม่ใช่มานั่งรอให้ท่านพร้อม เหมือนต่อไปถ้านัดหมายวันไหน ต้องวันนั้นถ้าไม่พร้อมไม่ต้องไป ไม่ต้องไปตรวจ ถ้านัดว่าไปวันนี้ อำเภอและ สำนักงานที่ดินจังหวัดสาขา ที่ต้องเข้าไปควบคุมกำกับ ให้เป็นไปตาม ใบอนุญาตให้ท่านเลย
ที่ดินจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ในส่วนของกลุ่มงานก็ หลังจากที่ทางสาขาได้ตรวจสอบเรื่องราวก็จะส่งไปที่จังหวัดและกลุ่มงานก็จะพิจารณาดำเนินการต่อ นะครับในเรื่องของการขออนุญาตดูดทรายไม่ว่าจะเก่าใหม่นะครับ วันนี้จริงๆก็ถือว่าแม้จะไม่มีวันนี้นะครับจริงๆก็ก็ตั้งใจว่า จะหาโอกาสมาพบพวกท่านนะครับเพราะว่า อยากจะทำความเข้าใจนะครับแล้วก็วางแนวทางในการปฏิบัติการประกอบกิจการให้มัน เป็นไปในทิศทางเดียวกันล่าสุดนะครับที่จังหวัดนะครับที่เราได้ออกมาตรวจกันแล้วก็มีการประชุมเพื่อพิจารณาอนุญาต ทางท่านประธานก็คือตอนนั้นก็จะเป็นท่านรองสนองนะครับรองผู้ว่านะครับ ท่านมาเห็น ข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยก็คือมันยังมีการต่ออนุญาตการพิจารณาอนุญาตข้ามปี นะครับว่าทำไมรอบปัจจุบันไม่ส่งเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ก็เลยกำชับมา เพราะว่าท่านท่านก็ค่อนข้างจะเคร่งครัดนะครับอยากจะให้มันเป็นปัจจุบันนะครับในในทุกๆราย นะครับก็เลยถือโอกาสนี้ก็ดีได้มีการประชุมกันเนาะพูดคุยกันก็เลยขอขอมาแจม นะครับขอมาแจมด้วยก็จะได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นนะครับแล้วก็มีอะไรก็จะได้พูดคุยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงท้ายแล้วก็อาจจะทิ้งเบอร์โทรนะครับแล้วก็ค่อยมีอะไรค่อยประสานกัน อีกทีหนึ่งนะครับหลักๆเลยก็คือในเรื่องที่อยากจะมาเน้นย้ำก็คือเรื่องการ การทำให้มันถูกต้องนะครับแล้วก็ ของสภาก็เข้าใจเนาะเข้าใจตรงกันก็อย่างที่นำเรียนนั่นแหละ ก็ที่มันจะไปด้วยกันได้พร้อมเพรียงด้วยกันได้ ไปจังหวัดได้พร้อมเพรียงกันก็คือก็ให้ผู้ประกอบการเนี่ย ยื่นก่อนวันหมดอายุ แต่เนิ่นๆหน่อยได้มีหนังสือจากผู้ว่าเราไปที่ยโสนะครับผู้ว่ายโสให้ดำเนินการตรวจสอบแล้วนะครับ
คือคือในเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่ทางหนึ่งทางโยธาธิการและผังเมืองท่านก็เป็นห่วงนะครับในเรื่อง เรื่องพนัง หรือเขื่อนป้องกันตลิ่งนะครับเขื่อนป้องกันตลิ่งที่ที่อยู่ตรงแถวอบต.พนมไพรนะครับแต่ว่า คือทาง สำนักงานที่ดินเนี่ยก็ได้ทำบันทึกเสนอผู้ว่า ราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็ส่งเรื่อง
มีหนังสือมา
ที่ทางอำเภอนี่แหละครับ แจ้งไปให้ จังหวัดทราบ แล้วก็มีหนังสือไปถึงผู้ว่ายโสธรนะครับแล้ว
มีหนังสือมาแล้ว
คือทางผู้ว่ายโสธรนั้นก็ตอบหนังสือมาคือ
ตรวจสอบเพราะว่า
ทาง
ประกอบการ
ทางท้องถิ่น ทางท้องที่เราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ที่
และทางเขาเนี่ย ก็จะได้เน้นย้ำผู้ประกอบการนะครับให้ปฏิบัติตามเงื่อนไขหรือระเบียบที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัด นะครับแล้วก็ แล้วก็ในส่วนของเขาก็เป็นการต่อใบอนุญาตนะครับไม่ได้การเป็นการพิจารณาใหม่ นะครับ คือคือ ในเรื่องนี้ถ้ามันเกิดปัญหานะครับว่าหนึ่งมันมีตลิ่งเราพังหรือ เขื่อนป้องกันตลิ่งเราพังเนี้ยอันเนี้ยเราก็สามารถที่จะทำหนังสือแจ้งเขาไปอีกรอบหนึ่งได้นะครับถ้ามันเกิดปัญหาขึ้น แต่ณตอนนี้ก็คือเขาเขาบอกว่ามันก็ยังไม่ได้มีผลกระทบ นะครับ กับตัวเขื่อน เขาก็เลยพิจารณาอนุญาตให้กับผู้ประกอบการรายนี้ต่อไปแต่ว่าเขาก็จะ เหมือนว่าการประกอบกิจการเนี้ยมันก็ต้องโดยเคร่งครัดนะครับต้องอยู่ในกรอบ คือถ้าอยู่นอกกรอบเมื่อไหร่มันก็มีโอกาสที่จะเกิดความเสียหายนะครับแต่ถ้าอยู่ในกรอบที่อนุญาตเขาก็มองว่ามันก็น่าจะ ไม่เกิดความเสียหายนะครับในในเบื้องต้นก็จะประมาณนี้
ก็มีหนังสือก็ต้อง
จังหวัดครับทางจังหวัดได้ได้ได้พิจารณาแล้ว เดี๋ยวทางจังหวัดก็จะมีหนังสือตอบตอบกลับมานะครับ ว่าว่าว่าผิดกฎหมายข้อไหนข้อไหน ทางจังหวัดตอบกลับมาเดี๋ยวทางสำนักงานจะแจ้งให้ทางท่านนายก ทราบต่อไปครับ
ให้ ให้ที่ดินทางจังหวัดพิจารณาว่า เราจะทำกันยังไง ครับ
ขอเรียนขอเรียนอย่างนี้ครับการดำเนินการคือมันก็สามารถเอาไปพิจารณากับเรื่องอื่นๆได้ เรื่องงานบุญงานอะไรที่เราประชาคมอ่ะมันก็สามารถมีวาระนี้เพิ่มเข้าไปด้วยได้นะครับ คือคือนำเรียนท่านอย่างนี้ว่า คือสภาเนี่ยทางสภาเนี่ย ก็รอ ประชาคมมีประชาคมสภาก็อุ่นใจก็พิจารณาอนุญาต มาถึงอำเภออำเภอก็ต้องมีประชาคมมีประชุมสภาอำเภอถึงจะมีความเห็นชอบ ดังนั้นนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเริ่มต้นก็คือเริ่มต้นมาจากการประชาคมหมู่บ้าน ประชาคมหมู่บ้าน ถ้า คือมันก็เป็นการออกเสียงของคนในหมู่บ้านว่า มีวาระเรื่องนี้ว่าเรื่อง
เราก็สามารถที่จะบรรจุเข้าไปในวาระเลยได้ไหมถ้าถ้ามีการจะมีการประชุมอยู่แล้วโดยเหตุผลที่ว่าได้รับการประสานจากผู้ประกอบการ แล้วก็อย่างประชาคมทางกำนันผู้ใหญ่บ้านก็อาศัยเหตุที่ว่าผู้ประกอบการขอ ดูดทรายแล้วขอให้มีประชาคมเราเราเอาตรงนั้นเป็นเหตุแล้วก็เข้าประชาประชาคมหรือว่าขอความเห็นสภาเลยได้ไหม นะครับเพราะว่าอย่างที่
ตำบลนะครับ ของผมนี่ก็จะมีหนังสือไปหาทาง บอกไปหาทางผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้าน ได้มีหนังสือจากที่ดิน ในการที่จะต่ออนุญาตปลูกไทร ของค่านี้นะครับ แต่แต่มันก็จะมาติดขัด ถามไปทางผู้ใหญ่บ้านเขาก็บอกว่า ต้องรอหนังสือจากอำเภอก่อน
ประเด็นนะครับที่อยากจะเน้นย้ำในเรื่องก็คือหนึ่งในเรื่องของกระบวนการนะครับอยากจะให้มันรวดเร็วไปถึงจังหวัดเร็วๆนะครับโดยที่ทุกอย่างต้องพร้อมซึ่งเราก็ทราบกันแล้วเนาะว่าหนึ่งสองสามเราจะเดินกันยังไงนะครับคงไม่ต้องอธิบายอีกทีแล้วก็ประเด็นที่สองก็คือเรื่องที่ผู้ประกอบการเนี่ยผมอยากจะให้มีความใส่ใจนะครับในในเกี่ยวกับรายละเอียดของตัวเอง นะครับว่าต้องหมดเมื่อไหร่ต้องทำอะไรยังไงแล้วก็ต้องอยู่ในกรอบในกรอบ นะครับในกรอบเพื่อที่ว่าทุกฝ่ายจะได้สบายใจนะครับทำงานร่วมกันนะครับอันนี้ก็ประโยชน์ของท่านเองนะครับแล้วก็ เพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือในส่วนของท้องถิ่นแล้วก็ผู้ปกครองท้องที่นะครับก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาครับก็เพื่อทุกฝ่ายนะครับราษฎรในพื้นที่ของเราก็จะได้อยู่ร่วมกันนะครับครับขอบคุณมาก
ค่ะ มีปัญหาค่ะ คือประชาคมหมู่บ้านเนี่ย ต้องรอหนังสือจาก จากผู้บังคับบัญชาค่ะ แล้วอบตก็ไม่สามารถที่จะประชุมได้ถ้าไม่มี ไปประชาคมหมู่บ้าน ให้ผู้ประกอบการประสานแล้ว แต่หมู่บ้าน เขาไม่สามารถทำให้ได้นะคะ มีค่ะ มีปัญหา เพราะว่าสภาสภาก็ประชุมไม่ได้ บอกว่าประชาคมหมู่บ้านก็ทำไม่ได้ บอกว่านายไม่สั่งค่ะ เหมือนที่นายท่านพูดเมื่อกี้เนี่ย ถ้าไม่มีคำสั่งนายก็ประชาคมไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ ขอความชัดเจนตรงนี้ด้วยค่ะหนังสือมาถึงเขาก็จะไม่ประชาคมให้นะคะ จริงๆเราติดต่อประสานอยู่ แต่ว่า ผู้ใหญ่บ้านไม่สามารถที่จะประชาคมได้ถ้าไม่มีคำสั่งจาก จากเจ้านายนะคะ เจ้านายก็น่าจะเป็นท่านนายอำเภอค่ะ
ขอ เปิดทำกิจการที่หมู่บ้าน หนังสือจากนายอำเภอเซ็นไปก่อนและที่ดิน ให้ประสานที่ดินและนายอำเภอก่อน ผมเห็นหนังสือจาก นายอำเภอบอกว่าเออให้จัดเวทีประชาคมให้ มันถึงจะจัดขึ้นได้นะ ท่านจะลัดขั้นตอนไป มันก็ ยังไงอยู่
คือคือของเราไม่ได้รับขั้นตอนนะคะ เรายื่นหนังสือต่ออนุญาตกับที่ดินแล้ว ทีนี้ที่ดินก็ส่งถึงในอำเภอจนประกาศแล้ว แต่เราก็ประสานกับหมู่บ้านด้วย แต่ก็ ไม่ได้รับความร่วมมือเท่าที่ควร เราประสานแล้ว
ก็กลับมานายอำเภออีกเลยทีนี้ มันไม่เกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านเลยนะ
คือเราต่อแล้วค่ะ แล้วเราก็ตามประชาคม แล้วก็ตามสภา
ผมทำตามนายนะ
สภาก็อยากประชุมอยู่ค่ะ แต่ว่าประชาสภาประชุมไม่ได้ เพราะว่าติดที่ประชาคมหมู่บ้านค่ะ อันนี้แหละค่ะโยนไปโยนมาหาข้อชัดเจนให้ผู้ประกอบการด้วยค่ะ
อ๋อก็คือว่าทางเราไปประสานเป็นการส่วนตัวแล้วแต่ว่าทางผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
ฝากด้วยค่ะ ค่ะ รอคำสั่งจากนาย
เข้าเข้าประชาคมไม่ได้
ค่ะ
ต้องรอคำสั่งจากนายครับไอ้เรื่องนี้เดี๋ยวผมหลังไมค์เดี๋ยวผมจะไปเรียนกับคุยกับท่านนายกโดยตรง
ค่ะ
ว่าทางผู้ประกอบการก็มีปัญหาแบบนี้ครับ
ค่ะขอบพระคุณมาก
การขอต่อใบอนุญาต กฎหมายมันบอกว่าขอต่อเก้าสิบวัน ขอต่อภายในเก้าสิบวันเพราะว่ากลัวมันหมด
ก่อน
ล็อกเก้าสิบวันผมเลยไปขอยื่นต่อก่อนสี่ห้าวันก่อนก่อนเก้าสิบวัน แต่ว่าการเรื่องเอกสารที่ประชาคมหมู่บ้านยื่นไป คือคือเขาต้องต้องเอามาทีหลังเพราะว่า ก็แบบคุณพูด
เราต้องขอต่อก่อน
เอ่อที่บอกว่าเขาต่อเลย ประธานเขาบอกว่าใบที่ดินก็ยังไม่รู้ยังจะเอาไปเอาหัวข้อประชุมของอบต เขาบอกว่า จะเอายังไงจะไปมาบอกกับปากเปล่าเขาก็ไม่เชื่อเขา คือเราเราต้องยื่นเรื่องไว้ก่อนถ้าหมดภาระนั้นไป เอกสาร เลยตกไปผมเคยเจอแล้วเรื่องนี้ คือ ก่อนเก้าสิบวัน ขาดวันเดียวก็ไม่ถือว่าตกไปขอขอเป็นขอใหม่ไปเลย ถ้าขาดวันเดียวก็ไม่ได้ ก็ต้องขอยื่นไปที่ดินไปขอต่อ คือยื่นเรื่อง ยื่นเรื่องไว้ แล้วเรื่องต่างๆไปประชาคมส่วนคำสั่งอบตประชุมถึงเอามาให้ทีหลังมันต้องเป็นอย่างนี้อย่างปกติ ถ้าแบบ ท่านว่าให้ไปติดต่อไว้ก่อน คงคงคงไม่ติดไม่ได้ไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้ เขาไม่ให้ค่ะไม่ได้เลย
ครับ
ไม่ได้ค่ะท่านช่วย
คือว่าจะไปเตรียมเอกสารจากประชาคมไปหาอบตคือเรายังไม่มีเรื่องเราต้องยื่นเรื่อง ขอต่ออนุญาตก่อนเก้าสิบวันก่อน นี่นี่คือประเด็นครับเอกสาร
เจ้าค่ะเหมือนท่านในอำเภอท่านบอกเมื่อกี้อ่าคือมาขอต่อท่านก็ต้องได้รับเรื่องจากที่ดินเรา เสนอขึ้นมาว่าจะมีการต่ออนุญาตหรือขออนุญาตใหม่ท่านจะได้สั่งให้ลูกน้องของท่านอ่า อ่าคือตัวแทนของท่านประชาคมนะคะ ทีนี้ไอเราก็ไม่ทราบเรามาขอต่อไปแล้ว เราก็ไม่ทราบเราก็คือบางที่นะคะเขาก็บอกว่าไปบอกให้ผู้ใหญ่บ้านประชาคมได้เลยบางหมู่บ้านเขาก็ประชาคมให้อยู่ค่ะแต่ว่าบางหมู่บ้านนี่เขาไม่ทำค่ะ นี่แหละค่ะมันติดอยู่ตรงนี้ เรายื่นต่อก่อนเก้าสิบวันอยู่แล้ว
แจ้งอย่างนี้ว่า คือมันมีปัญหาอย่างนี้นะครับคือมันทำให้การประกอบกิจการการขอต่อเนี่ยมันทำให้มันระยะเวลามันยากมันข้ามข้ามปีไปเนาะ คือทางจังหวัดเนี่ยก็เคยมีหนังสือเวียนสาขาอยู่ในเรื่องการขอต่อ